เสีย
เออ
จังหวะนี้
เออ
เพราะว่า หนูคิดว่าถ้าเรารักกันหรือเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันที่รักเราจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่มีทำพฤติกรรมกับเราแบบนี้
ครับนี่ฮะต้องกล้าปฏิเสธเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ยฝ่ายผู้ชายล่ะผู้ชายเวลาเพื่อนคือผู้ชายก็มีหลายแนวถูกไหมพ่อแม่ก็สอนมาคนละอย่างถูกไหมฮะ
ครับผม
แนวสุภาพก็มีเธอคบกันสุภาพก็มีแนวแบบว่าท้าทายก็มีลองของก็มี
ครับ ใช่แล้วครับ
ถูกไหม เพื่อนผู้ชายด้วยกันคุยกันยังไงเวลาเราเจอเพื่อนไอ้โทษนะไอ้หมอนี่เนี่ยคืองานวิจัยก็ชี้ว่าบางคนเขาเรียกสะสมแต้ม
ครับผม
ทำยอด
<chuckles> ใช่แล้วครับ
ได้คนนี้แล้วต้องไปได้คนนี้ใช่ไหมวัยเราก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
เพื่อนด้วยกันคุยกันยังไงถ้าเจอแบบนี้คุยกันยังไง
ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการวางตัวแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทางผู้ใหญ่พูดที่ว่าเรื่องของ บุคลิกภาพแล้วก็การ gentle เป็นเรื่องของ
ครับ
สิ่งที่เราควรจะทำกับผู้หญิง
ครับ
ทีเนี้ยในผู้ชายกันเองเนี่ยมันจะมีความทะเล้น ที่ว่าเป็นกะ
ทะลึ่งทะเล้นอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่เป็นความทะลึ่งทะเล้นแต่ในส่วนตรงเนี้ย เราจะคุยกันเพียงแต่ว่าหยอกล้อเราจะไม่เอาตรงเนี้ยเข้าไปเป็นบทบาทจริงในชีวิต
อืม
เสียส่วนมาก
อืม อืม
คนส่วนมากที่บอกว่าเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มตรงเนี้ยเขาจะพูดเพียงแค่ปากเขาเฉยๆครับผมบางคนเก็บแต้มนะเดี๋ยวไปจีบคนนี้ได้มาใช่ๆเป็นการโชว์แต่ไม่ได้ทำกระทำจริงๆ
อืม อืม โชว์แบบอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ว่าไป อืม
แล้วก็อย่างที่ตามผลสำรวจที่บอกว่าส่วนมากจะเป็นเด็กเรียนเพราะ
ครับ
ความที่เขามีประสบการณ์ชีวิตน้อยแล้วด้วยความที่ว่า
ครับ
บรรยากาศมันพาไปทำให้
อืม
ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเขาต่ำมาเขาก็เลยพลาดพลั้งณตรงนั้นไปนี่เป็นจุดที่เปลี่ยน
อืม ครับ ครับ อ่ะแนะนำนิดหนึ่งเอาสองคนนี้นะโตหน่อยนะ คุณผู้ชมดูรายการคุณพ่อคุณแม่ดูรายการอยู่มีลูกวัยอย่างเงี้ยนะครับ บรรยากาศไหนที่ไม่ควรเสี่ยง ตัดไฟแต่ต้นลมต้องระวังคืนหนึ่งอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งอ่ะวัยเนี้ยบอกเพื่อนๆ
ครับผมก็อยากจะบอก
ไม่ควรเสี่ยงเลยคืออันที่หนึ่งบรรยากาศอะไรบ้าง
เพื่อนๆก่อนเลยว่า บรรยากาศแรกเลยนะครับที่มืด
ฮะ
ที่มืด
มืดๆเราไปอยู่2 ต่อ 2 มืดๆเช่นอะไรในโรงหนัง
ใช่ใช่ครับผม ในโรงหนังหรือแม้กระทั่งที่สวนสาธารณะในเวลากลางคืน
ในปาร์คเย็นๆเข้าไปมืดๆบรรยากาศมืดๆเลี่ยงนะฮะอันนี้น้องๆบอกไว้เดียววันสองบรรยากาศอะไรอีก
โอ๊ยอันตรายมากครับผม ก็ส่วนมากจะเป็นบรรยากาศที่อยู่ที่ไหนก็ได้2ต่อ2เดี๋ยวนี้สังคมไวมาก
ชวนไปเที่ยวบ้านส่วนตัวอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม อะไรก็ได้ที่อยู่กัน2ต่อ2เนี่ยอันตรายมากแม้กระทั่งในที่สาธารณะก็มีส่วน
ครับ ครับ
ครับผม
น้องผู้หญิงแชทเน็ตอันตรายไหมแชท Facebook อันตรายไหม
สำหรับหนูคิดว่าไม่อันตรายนะคะถ้าเรามีภูมิคุ้มกันในตัวเองดีพอ ถ้าเรารู้จัก คิดรู้จักรักตัวเอง
ครับ
เราจะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองแล้วเราจะไม่หลงเชื่อคำอะไรที่มาจากทางโซเชียลอะค่ะ
ครับฉะนั้น มีสติก่อน
ใช่ค่ะ
จะเล่นเน็ตมีสติรู้ว่ากำลังทำอะไรคุยกับใครอยู่เพราะบางคนโพสต์รูปมาซะ คีนูรีฟเลย เจอตัวจริงเป็นอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหมตามข่าวใช่ไหมเราเห็นหน้าหนึ่งบนหน้าหนังสือพิมพ์เยอะแยะไปใช่ไหมครับผมถามอนาคตนะน้องๆเหล่านี้เด็กดีทุกคนนะครับจะเป็นอะไรโตขึ้นเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
ฝันจะเป็นอะไรฮะเรียน
ฝันอยากจะเรียนแพทยศาสตร์ครับผม
โอ้โหนี่อนาคตจะได้หมอนะเนี่ยนะ
ครับผม
เป็นหมออะไรผ่าตัดหมอเด็กหมอสูตินารีแพทย์
เดิมความฝันเนี่ยอยากเป็นคุณหมอเด็กครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้พูดคุยเราได้ก็โตขึ้นก็เป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปอยู่ดี
นี่ฮะนี่คุณผู้ชมฮะนี่เด็กเก่งเด็กเรียนน้องผู้หญิงอยากเป็นอะไรครับอนาคต
อยากทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เป็นพิธีกรเป็นอะไรพวกนี้
มีเดียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านมีเดียจะเรียนสายศิลป์มาเหรอครับ
ใช่ค่ะศิลป์คำนวณ
อ๋อศิลป์คำนวณนะศิลป์คำนวณก็ไปทางพวก บัญชีก็ได้นี่ใช่ไหมบัญชีก็ได้สื่อสารก็ได้นะครับดีครับดีครับน้องผู้ชายอนาคตวางไว้ยังเป็นอะไร
ความฝันของผมก็โตขึ้นอยากเป็นวิศวะปิโตรเลียม
โอ้โหทำไมปิโตรเลียมไม่เครื่องกลไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
ผมว่าอยากไปทำงานกลางทะเลอะไรอย่างนี้มากกว่าความฝัน
ชอบอาหารทะเลเหรอฮะ
ก็ส่วนหนึ่งนะ
<laughs> ชอบทะเลอย่างนี้ต้องไปอยู่พวกยูโนแคลได้ไหมเขาต้องออกฐานขุดเจาะกลางทะเลนะนี่ครับนี่เงินเดือนดีด้วยนะฮะเงินเดือนดีนะฮะเป็นแสนนะฮะน้องผู้หญิงอยากเป็นอะไรฮะ
นักการตลาดอะค่ะ
นี่นะการตลาดนะครับ ขายของ
ใช่ค่ะ
ทำ marketing นะครับเนี่ยอนาคตเด็กไทยเราเลือกกันทุกคนนะครับคุณผู้ชมนี่คือเด็กที่มีอนาคตสดใสมีสติปัญญาดีเวลาคนมาขอในสิ่งไม่ถูกไม่ต้องเขาจะตอบปฏิเสธแบบฉลาดนะฮะ คือรักษาตัวเองด้วย รักษาน้ำใจเพื่อนด้วยสองมิติเลยนะครับตอบแบบฉลาดคือไม่เสียเพื่อนแต่ save ตัวเองนะครับคุณผู้ชมที่เป็นพ่อแม่ดูรายการแล้ว เราก็แนะนำลูกหลานได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้อยู่ใกล้เขาเขาอยู่คนละที่กับเราเนี่ยให้ภูมิคุ้มกันเขาครับเขาอยู่ตรงไหนเขาก็ปลอดภัยเราพักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เป็นวัยรุ่นอะเหนื่อยนะคะต้องแชทต้องแชร์ไหนจะ WhatsApp Facebook Twitter อีกเน็ตก็ต้องเร็วที่สำคัญต้องประหยัดด้วย
โนเกีย Asha Smartphone แอปเยอะเน็ตเร็วเพราะโบนัส 3,000 บาทจาก Happy วันนี้ถึง 30 เมษายนศกนี้
ยาย่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าแล้วโทรศัพท์ล่วง ชอบมาตั้งแต่ตอนออกเทปแล้วนะครับเต้นได้ทุกท่าเลยครับ
คนละยาย่าแล้วค่ะ
เหงื่อไหลยังน่ารักเลยอะยาย่าครับยาย่าตัวจริงครับ เอาไปไหนไปด้วย
นั่นชมพู่นี่
ไหน ชมพู่
ชมพู่จ้าชมพู่
มีลิปตันไอซ์ทีสดชื่นไม่หลุดคูล
เงินฝากประจำอั่งเปาจากธนาคารธนชาติฝาก188วันรับดอกเบี้ยสูงสุด 2.90% ต่อปีโทร 1770
ปัญหาเมืองใหญ่ มากมาย รอการแก้ไข ปัญหาเมืองหลวง ท้าทาย รอเวลาบริหารจัดการ คนกรุงเทพอยากได้ผู้ว่าแบบไหน ผู้เสนอตัวรายใด จะมีนโยบายโดนใจได้ครองเก้าอี้ ติดตามในเกาะติดศึกชิงผู้ว่ากทมทุกภาคข่าวสำนักข่าวไทย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ไปชมบ่ายนี้มีอะไรนะครับคุณนุ่นชุติมาพาไปครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้นะคะนุ่นจะพาคุณผู้ชมนั้นย้อนอดีตจิกโกจิกกีกันที่เพลินวานหัวหินค่ะเขาบอกว่าการมาที่นี่เนี่ยนะคะเหมือนได้มา live museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนั่นก็คือคุณผู้ชมนั้นจะได้สัมผัสของจริงในยุคสมัยนั้นๆยุคสมัยที่ว่าก็คือยุค 2499 อันธพาลครองเมืองนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับพี่วิค่ะซึ่งพี่วิจะพานุ่นเที่ยวเพลินวานในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วิค่ะที่เพลินวานแห่งนี้เนี่ยคอนเซปต์ก็คือย้อนยุคไปในสมัย 2499 อันธพาลครองเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นจิโกจิกี่ครองเมือง ซึ่งเราจะจำลองยุคสมัยจาก 2480 เปลี่ยนเป็น 2499 ค่ะ
ค่ะมาที่นี่แล้วเขาจะแบ่งออกเป็นโซนอะไรบ้างคะ
ก็เราจะประกอบด้วย 4 โซนนะคะ โซนที่เรายืนอยู่จะเป็นโซนใหม่ที่เกิดขึ้นมาเป็นโซน 4 นะคะ เรียกว่าตอกวานซืน
ค่ะ
แล้วก็โซนข้างบนที่เราเห็นที่มีโรงแรมที่พักด้วยก็จะเป็นโซน 2 และด้านหลังก็จะเป็นโซนลานเพลินเป็นโซน กิจกรรมค่ะ ส่วนโซนด้านหน้าเป็นโซนแรกค่ะ
พี่วิเนี่ยนะคะช่วยยกตัวอย่างของแต่ละโซนที่เด่นๆได้ไหมคะว่าแต่ละโซนน่ะเขามีความเด่นยังไงบ้าง
ได้ค่ะอย่างเช่นโซน 1นะคะก็จะมีร้านค้าร้านอาหารที่เป็นร้านกาแฟเป็นกาแฟอาราบิก้าของไทยไทยแท้นะคะคนไทยทำ
ค่ะ
โซน 2 ก็จะเป็นโซนของพิมานเพลินวานก็จะเป็นโซนโรงแรมที่พักซึ่งเรามีอยู่ด้วยกัน 20 ห้องนะคะเป็นสไตล์คลาสสิกเรโทรก็ไฮไลท์ก็จะเป็นตุ่มอาบน้ำที่ด้านในจะมีขดลวดที่สามารถทำน้ำอุ่นได้
ค่ะ
ส่วนโซน 3 นะคะก็จะเป็นโซนกิจกรรม ซึ่งจะเป็นกิจกรรมงานวัดทั้งหมดเลยนะคะ
มีอย่างเช่น
ก็จะมีปาโป่งปาป๋องนะคะ เกมรถแข่ง เกมยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาศุกร์เสาร์ก็จะมีหนังกลางแปลงให้เราดูฟรีๆกันด้วย
ค่ะ
ค่ะ ส่วนโซน 4 ที่เรายืนกันนี้ก็จะเป็นโซนที่จะเป็นขายของพื้นที่ขายของค่ะ
แหมก็เรียกได้ว่ามาที่นี่เนี่ยนะคะกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวนุ่นต้องขอตัวไปเล่นเกมก่อนแต่ว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วิมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพลิดเพลินเราเดินด้วยกันแทะไหมฝันดูโลดไต่ถังแม่เพลงนี้เนี่ยนะคะช่างเหมาะกับบรรยากาศวันๆที่เพลินวันแห่งนี้มากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับผู้ตรวจฮะ
ครับ
ช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์เนาะ มีอะไรจะฝากคุณพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูที่โรงเรียนนะ
ผมยังไม่อยากฝากเฉพาะวันวาเลนไทน์เพราะว่าปัญหานี้มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดเพราะวาเลนไทน์
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ทราบแล้วก็สะกิดใจจากท่านรองผู้อำนวยการก็คือความไม่ทั่วถึง เพราะครูเราน้อยเด็กเรามากอย่างสตรีวิทย์นี่มีตั้ง
อืม อืม
5,200 กว่าคนแล้วครูรวมทั้งอัตราจ้าง
คุณครูเท่าไหร่อาจารย์
รถค่ะ
ครู300เหรอฮะเด็ก 5,000
300แล้วคราวนี้เด็ก เวลาเด็กเดินทางออกไปที่นู่นที่นี่มันตามไม่หมดอ่ะมันจำเป็นจะต้องมีเครือข่ายทั้งเครือข่ายในโรงเรียนก็คือเอาเด็กๆเป็นเพื่อนกันที่เราเรียกว่า
อืม ครับ
Youth Counselor และในขณะเดียวกันก็ต้องมีเครือข่ายนอกโรงเรียนด้วยมันถึงจะพยายามช่วยกันดูสังคมเองก็ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นการสร้างเครือข่ายเพื่อที่จะดูแลอุดช่องว่างในความไม่ทั่วถึงเนี่ยอยากฝากเป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองคือกิจกรรมเด็กช่วงวัยขณะนี้เขากำลังมีพลังเพราะกิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้เขาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เขาได้แสดงออกเขาต้องการ
อืม
ค่ะ
แสดงพลังเขาออกมาไม่ว่าเป็นกิจกรรมค่ายบำเพ็ญประโยชน์ ไปค่ายธรรมะทำบุญทำ
อืม
เรื่องสร้างสรรค์ทั้งหลายมันได้หมด
อืม
เหมือนที่อาจารย์บอกว่ากีฬาสีต้องจัดไม่จัดเดี๋ยวถูกประท้วง
อืม ไง
อะไรก็ได้ที่ให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเด็กเขาฮอร์โมนเยอะใช่ไหมอาจารย์ผู้ชายเนี่ยนะถ้าไม่เล่นกีฬายุ่งเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนเพศเขาเยอะใช่ไหมมันต้องไปสลายพลังอะไปเตะบอลเล่นบาสให้เหงื่อมันออกให้มัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีเวทีให้เขาแสดง
ใช่ไหมอาจารย์เห็นอาจารย์บอกว่าของโรงเรียนอาจารย์นี่มีระบบป้องกันคือไม่มีมุมอับ
ค่ะ เราพยายามทำมุมอับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ทำไงฮะ
แล้วก็ทำกติกาอย่างอาคารของเราเนี่ยมีอาคาร7ชั้น
ครับ
อย่างเวลาที่ตอนเย็นเนี่ยเราบอกว่า5โมงนะจะปิดอาคารแล้วทุกคนต้องลงมาอยู่ในพื้นที่ราบ
อืม เราจะไม่ปิดแบบ6 โมงทุ่มหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กบางแต่ต้องเข้าใจว่าภาวะจราจรแล้วคุณพ่อคุณแม่กลับมารับลูกบางทีมืดค่ำ
ดึกดึกไป ครับ
เราก็จะมีมุมให้ที่มารับ ซึ่งเป็นมุมที่สว่างที่อยู่ใกล้ยามอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะข้างล่างแล้วก็ปลอดภัย
อยู่ อยู่ข้างล่าง ครับ ครับ
เราก็ต้องลดความเสี่ยงโดยการลดมุมอับให้ได้ให้มากที่สุด
ครับ
พื้นที่ของโรงเรียนเรา80ไร่เนี่ยเราใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยเป็นสนามกีฬาทุกประเภท
อืม
แล้วพยายามลดมุมอับให้มากที่สุดค่ะ
ครับนี่คือกลไกที่อาจารย์ป้องกันไว้นะครับรวมถึงปิดตึกเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มีระบบเพื่อนดูแลเพื่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีระบบดูแลนักเรียน
ค่ะมีสารวัตรนักเรียนมีครูเวรที่ต้องดูแลตามจุดต่างๆนะคะ
ระดับ ครับ
ความปลอดภัยกระทั่งที่ว่าถ้าเด็กโดยศักยภาพของเด็กถ้าเป็นเรื่องที่มาโดยที่เขาสามารถปฏิเสธได้สามารถรู้เท่าทันได้แต่บางอย่างเนี่ยมันเป็นลักษณะอาชญากรรมเช่น ภัยร้ายที่เป็นมารสังคมเนี่ยเราก็ต้องลงไปช่วยดูแล
อืม อืม
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างๆที่ว่าการเดินทางในจุดที่มืดค่ำอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องขอกำลังตำรวจมาดูแล
ครับ ครับ
ซึ่งในสิ่งเหล่านี้มันเกินกำลังแม้เด็กจะคิดดีทำดียังไงแต่ก็
อืมเจอคนร้ายอะ
สู้ภัยไม่ได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็ควรจะ ไม่ไปในที่เสี่ยงคือในที่มืดอับในที่เปลี่ยวอะไรต่างๆต้องดูแลให้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ ครับเอาละครับขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับให้เกียรติร่วมรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมฮะเราได้ยินจากปากผู้บริหารด้วยว่าเขาสร้างกลไกในโรงเรียนป้องกันจุดเสี่ยงคือไม่เปิดโอกาสให้มันมีโอกาสทำไม่ดีปิดโอกาสตรงนั้นตัวเด็กเองฉลาดนะครับเด็กระดับมัธยมศึกษาตอนปีที่3ม.5 ม.6 เขาตอบฉลาดสมัยนี้นะครับเวลาคนจะขอมีอะไรด้วยขอไป2ต่อ2เนี่ยเขาประเมินคุณค่าตัวเองเขาเห็นคุณค่าตัวเองว่าเขามีค่ามากกว่าจะทิ้งคุณค่าไปให้กับเรื่องฉาบฉวยนั้นเขาจะไม่ทำ เด็กเขาก็มีวิธีปฏิเสธให้ฝั่งตรงข้ามไม่เป็นศัตรูและเขายังเป็นมิตรและเขาปลอดภัยนะครับนี่คือความฉลาดของเด็กต้องสอนครับเด็กไทยกล้าปฏิเสธแบบฉลาดมีปัญญาตัวเองก็มีเพื่อนด้วยปลอดภัยด้วยมีอนาคตด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะฝากบอกเด็กๆน้องๆเยาวชนที่ดูรายการครับปฏิเสธไม่ใช่เรื่องเสียหายวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถามถึงปัญหาที่คาข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ
คิดเชฟสัปดาห์นี้ พี่เซและน้องพิตต้าจะพาไปรู้จักกับต้นโกโก้ที่มาของช็อกโกแลตแสนอร่อย
และมาหัดทำช็อกโกแลตทรัฟเฟิลของขวัญวันวาเลนไทน์กันค่ะ ขอชิมหน่อย
มีแอบชิมด้วย
เนยเค็มนี่
ไม่เค็มมือหนูเค็มแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
มาดื่มด่ำความหวานรับวันวาเลนไทน์ด้วยกัน อังคารที่ 12 กุมภาพันธ์ 16:30 น.
ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
รายการมหัศจรรย์สัตว์โลกชุดสีสันสัตว์โลกตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ ร่วมพาทุกท่านไปสำรวจชีวิตสัตว์โลกที่น่าสนใจ ในมุมมองที่